รู้สังขารนะครับรู้สังขาร รู้สังขารนี่รู้ทั้งที่เป็นสังขารที่ปรุงแต่งและรู้สังขารที่เป็นวิสังขารคือสังขารที่ไม่ปรุงแต่งหมายความว่า รู้ทั้งเกิดดับและไม่เกิดไม่ดับ รู้ทั้ง ก็เลยรู้สังขาร นะครับ รู้สังขารแล้วเป็นอย่างไรรู้สังขารแล้วก็ไม่หลงตัวหลงตน ไม่หลงเป็นของเราตัวตนของเราไม่หลงความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เพราะว่าเมื่อรู้สังขารรู้ว่าสังขารเป็นสังขาร นะครับก็จะไม่หลงสังขาร ไม่ฝืนสังขารไม่ปรุงแต่งสังขารนั่นเอง ได้แค่รู้สังขาร เมื่อได้แค่รู้นะครับ รู้นี่ไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีใครนะครับเป็นเพียงสักว่ารู้ เรียกว่ารู้สังขาร สังขารคือการรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้ทางรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รู้ทางรูปธรรมนามธรรม สังขารทั้งหลายคือสิ่งทั้งหลายเป็นสังขาร สิ่งที่เป็นสังขารนี่ก็รู้สังขารนะครับสิ่งที่เป็นวิสังขารก็รู้สังขารเหมือนกันว่ามันเป็นวิสังขาร ฉะนั้นการรู้สังขารก็ได้แค่รู้สักว่ารู้ไม่ปรุงแต่งไม่ฝืนสังขารไม่ยึดสังขารไม่อยากในสังขาร ไม่อะไรอะไรในสังขาร เพราะว่าเมื่อรู้สังขารแล้วก็เป็นหนึ่งเดียว คือ ว่างอยู่แล้ว คือสังขารที่เกิดก็เกิดที่ดับก็ดับที่เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปที่ไม่แน่นอนก็ไม่แน่นอนนะครับ นั้นก็รู้สังขาร แต่ก็ไม่ได้อยู่กับสังขารไม่ได้ไปกับสังขารไม่ได้มากับสังขาร เพราะว่าสังขารที่ไม่มีการมาการไปที่เป็นวิสังขารก็มีอยู่ ฉะนั้นการรู้สังขารทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็เลย เหมือนรู้สมมุติรู้วิมุตตินั่นแหละนะครับก็ใช้สมมุติไป วิมุตติก็ไม่ยึดติดนะไปในตัวด้วยคืออยู่กับโลกแต่ไม่ยึดติดโลกอยู่กับธรรมไม่ยึดติดธรรม ใช้ชีวิตอยู่กับสังขารชีวิตนี้เป็นสังขารก็รู้ชีวิต ชีวิตจะเกิดจะดับก็มันเกิดดับทุกขณะนั่นแหละนะครับ ฉันก็เลยไม่ห่วงสังขาร นะครับไม่หนักไม่เหนื่อยไม่ฝืนไม่บังคับสังขาร ปล่อยตามธรรมชาติตามธรรมะปล่อยตามธรรมดาของสังขาร เพราะสังขารมันก็เจริญบ้างล่วงโรยบ้างเจริญบ้างเสื่อมบ้างเกิดบ้างดับบ้าง นะครับมันก็เป็นไปต่างๆนานา ฉะนั้นการรู้สังขารนี่เองมันก็เลยไม่ ลำเอียงไม่อคตินะครับไม่ฝืนสังขาร ก็มี จิตเสมอกันในสังขารทั้งหลายนะครับก็ไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้งไม่กลัวไม่ห่วง เพราะว่า ธรรมชาติของสังขารนั้นเป็นเช่นนั้นเอง นะครับ ก็ได้แค่รู้นะครับ ก็คือรู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วไม่หลงทิศ หลงทางหลงทุกข์กับสังขารนะครับ สังขารมันจะทุกข์มันจะสุข มันจะ กุศลอกุศลมันจะบุญจะบาปจะดีจะชั่ว สังขารจะเจริญจะเสื่อม สังขารจะเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไป สังขารจะเป็นอย่างไร ก็เป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้นการรู้สังขารนี่เอง ทำให้สักว่าได้ สักว่ารู้ สักว่าเห็น สักว่าได้ยิน สักว่าทราบ สักว่าธาตุ สักว่าขันธ์ สักว่าอายตนะ เพราะว่าสังขารนั้นมัน เป็นธรรมดา เป็นธรรมะ เป็นเช่นนั้นเอง รู้สังขารนะครับ เมื่อรู้สังขารแล้วมันไม่ปรุงแต่ง นะครับ ไม่ยึดไม่อยาก ไม่เพลิน นะครับ ไม่ยินดียินร้าย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่ ยึดติดยึดถือยึดมั่น สังขารว่าเป็นเรา ว่าของเราหรือตัวตนของเรา ก็เลย ละเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะว่าสังขารนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การที่เราละ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือละสังขาร ก็คือแค่รู้ นะครับ เราจะละขาดละทีเดียวหมดเลย ก็คือแค่รู้ เมื่อแค่รู้แล้วก็ไม่ไปปรุงแต่งสังขารให้เป็นวิญญาณนามรูป ที่จะไป วิ่งไปไหลไปลื่นไปใน ธาตุธรรม กรรมกิเลสวิบาก ฉะนั้น รู้สังขารนะครับ เมื่อรู้สังขารแล้วก็ไม่ปรุงแต่ง เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดตัณหา เกิดความยึดความอยาก ความยุ่งยากลำบาก เดือดร้อนฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย รู้สังขารนะครับ เมื่อรู้สังขารแล้วมันหยุดได้ มันละได้ มันเลิกได้ มันนิ่งได้ มันเฉยได้ มันผ่านได้ นะครับ ไม่ หวั่นไหว ไม่สะดุ้ง ไม่สะเทือนใจ ไม่สะเทือนอารมณ์ ไม่สะเทือนความรู้สึก ไม่สะเทือนสมอง นะครับ ก็คือ รู้สังขาร ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ รู้สังขารว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ก็เลยไม่ติดไม่ยึด นะครับ รู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วมันไม่ฝันนะไม่ฝัน ไม่เกิดมานะทิฏฐิ ไม่ถือดีถือ อวดดีอวดเก่ง อวดมีอวดเป็น นะครับ รู้สังขารแล้วมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบาย มันคลี่คลายผ่อนคลาย มันหายกังวลหายวิตก หายเดือดร้อน นะครับ ไม่หวั่นไหว นะครับ ไม่ห่วงชีวิต ไม่ห่วงความเป็นอยู่ นะครับ ไม่ห่วงอดีตอนาคตปัจจุบัน เพราะว่า แค่ สังขารก็คือรู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วมันก็ ลุล่วง ราบรื่นเรียบร้อยไปเอง มันไม่ห่วงตัวห่วงตน ไม่ห่วงรักห่วงชัง ไม่ห่วงเกลียดห่วงกลัว ไม่ห่วงนะครับ เพราะว่าที่สัตว์ทั้งหลายเป็นห่วงเป็นใย เรื่องราวต่างๆนี่ก็เพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือสังขาร ถ้ารู้มันคือสังขาร สังขารคือมันเหตุเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็จะละวางสำรวม นะครับ ปล่อยวาง ไม่ไปกำหนดเพ่งพิจารณา ไม่ไปอะไรอาวรณ์ ไม่ไปรักหลง ไม่ไป รักโลภ ไม่ไปโกรธเกลียดนะครับ ไม่ไปกลัวห่วงนะครับ ไม่อาลัยอาวรณ์ ไม่ไปอิจฉาริษยานะครับ ก็ ปล่อยให้สังขารเป็นสังขารนะครับ ปล่อยให้สังขารมันเป็นอย่างนั้นของมันเอง เราก็แค่รู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วมันเว้นได้ มันละได้ นะครับ มันก็เลยปล่อยวางได้ มันก็เลยหลุดพ้นได้ นะครับ มันก็เลยสิ้นสังขารได้ ปลงสังขารได้ ละสังขารได้ ดับสังขารได้ ก็เพราะว่า รู้สังขาร นะครับ เหมือนเรารู้เขารู้เรานั่นแหละ เป็นการรู้สังขาร เพราะถ้าไม่รู้เขารู้เรานี่มัน เจอสังขารเมื่อไหร่ก็แพ้ตลอด แพ้ใจ แพ้อารมณ์ แพ้ความรู้สึก แพ้ความรักโลภโกรธหลง แพ้กรรม แพ้กิเลส แพ้วิบาก แพ้โลกธรรม แพ้ชีวิต ฉะนั้นการที่เราจะไม่แพ้นะครับ เราก็ต้อง รู้ว่ามันเป็นสังขาร นะครับ จะได้ ละสังขาร ปลงสังขาร ปล่อยสังขาร จะได้ไม่ปรุงแต่ง ไม่ฝืนสังขาร ไม่ปรุงแต่งสังขาร ไม่ยึดสังขาร เมื่อ รู้สังขารมันก็ไม่มีเราเขา ไม่มีของใคร ไม่มีตัวตนอะไร รู้สังขารแล้วมัน คลายแบบคลายจริต คลายราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาปัญญาจริต เพราะว่าทุกๆสังขารแหละ มันเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ความกังวล ความเคร่งครัดเคร่งเครียด ความวุ่นวาย นะครับ ฉะนั้นก็เลย รู้สังขารนะครับ เมื่อรู้สังขารแล้วมันไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยกับชีวิต ไม่เหนื่อยกับ การเรียน กับการงาน กับการเงิน กับความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขสะดวกสบาย ความดีเด่นดัง นะครับ ไม่เหนื่อยกับมัน ไม่เอื่อมละอา ไม่เซ็ง นะครับ เพราะว่า รู้สังขารนะครับ ปล่อยให้สังขารมันเป็นเช่นนั้น ปล่อยให้มันเป็นธรรมดา ปล่อยให้มันเป็นปกติ มันจะเป็นเช่นไรก็ช่างมัน เพราะว่ารู้แล้วว่ามันแค่สังขาร นะครับ ก็ไม่หลงฝัน นะครับ ไม่หลงโลก ไม่หลงธรรม ไม่หลงศึกษา ไม่หลงปฏิบัติ ไม่หลงทาง ไม่หลงทุกข์ นะครับ เพราะว่า รู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วก็ นิ่งได้ เฉยได้ ไม่หวาดหวั่น ไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้ง ไม่กลัว เพราะว่าสังขารคือสังขารอ่ะ เราจะให้มันเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่เป็นอ่ะ มันก็เป็นแค่สังขารนั่นแหละ ฉะนั้นก็เลยรู้สังขาร เมื่อรู้สังขารแล้วก็ มันก็ช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร เพราะว่าเมื่อรู้สังขารแล้วมันไม่เป็นโรคจิตนะครับไม่เป็นโรควิตกจริต ไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่เป็นโรคเบื่อโรคเหงา นะครับไม่เป็นโรคอยากโรคยึด นะครับไม่เป็นโรคตัวโรคตนนะครับมันปราศจากโรคทุกโศกโรคภัยเวรกรรมเคราะห์ต่างๆฉะนั้นก็เลยสิ่งที่เราอยากรู้ก็ รู้สังขารนั่นแหละอยากเห็นก็เห็นสังขารอยากได้ยินก็ได้ยินสังขารอยากทราบก็ทราบสังขาร อยากมีอยากเป็นก็อยากมีอยากเป็นสังขารนั่นแหละมันก็แค่รู้สังขารมันไม่ได้อะไรไม่มีอะไรพอสุดท้าย มันก็ พบเจอพลัดพราก เป็นธรรมดา ฉะนั้นการที่เรารู้ว่าสังขารมันเป็นทุกข์ ที่เรารู้ก็คือรู้ทุกข์ นะครับรู้ทุกข์รู้สังขารคือรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์สังขารเป็นทั้งทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ฉะนั้นเมื่อเรารู้เราก็ละทุกข์ละเหตุให้เกิดทุกข์ได้พร้อมกัน นะครับฉะนั้นก็เลย สังขารมันเกิดดับทุกขณะแหละไม่มีตัวตนที่แท้จริงไม่มีความเที่ยงไม่มีความงามที่แท้จริงไม่มีความสุขที่แท้จริงไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันเป็นเพียงสิ่งสมมุติเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเป็นเพียงชั่วขณะ หาเนื้อแท้แก่นสารสาระอะไรไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นสังขารเราก็จะช่างมันแล้วแต่ปล่อยวางไม่อะไรกับอะไรอโหสิ ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกตัดความยึดความอยากความเพลินพอใจเสียได้ นะครับเพราะว่าการรู้ว่ามันเป็นสังขาร เรียกว่ารู้สังขารสั้นๆ รู้สังขารแล้วก็ ทิ้งตลอดละตลอดคลายตลอดปลงตลอดดับตลอด เรียกว่าตัดทั้งหัวทั้งหางนะครับหมายความว่า ทุกข์ก็ละเหตุให้เกิดทุกข์ก็ละ ก็ปลงก็ปล่อยก็วางเขาเรียกว่ารู้สังขาร ก็เลย เมื่อรู้สังขารแล้วมันก็เป็นนิโรธเป็นนิพพาน นะครับเป็นสุญญตาเป็นความเบาความโล่งความโปร่งความสบาย ไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องกำหนดไม่ต้องเพ่งไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่นะครับรู้สังขาร เหมือนเรารู้ทาง มันก็ไม่หลงทางละเรารู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์เราก็ไม่หลงเป็นทุกข์ไม่หลงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซะเอง นะครับ ฉะนั้นรู้สังขารนะครับรู้สังขารด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับรู้สังขารและหมดเรื่องหมดราว นะครับหมดหน้าที่หมดภาระหมดห่วง นะครับรู้สังขารนะครับไม่ติดสังขารไม่ยึดสังขาร รู้สังขารแล้วก็ ไม่เอานะครับไม่เอาเพราะว่าสังขารมันทำให้เป็นทุกข์สังขารทำให้เป็นกังวลทำให้เป็นห่วง ทำให้เกิดความยินดียินร้ายตลอดเลย เกิดความหวั่นไหวสะดุ้ง เซ็งเหงาเบื่ออยากยึดยุ่งยากลำบากเดือดร้อนวุ่นวายสับสน ซึ่งอาการของสังขารนี้ มันเยอะมากฉะนั้นการที่เราแค่รู้นะครับสักว่ารู้ นะครับก็คือรู้สังขารมันก็จะสักว่ารู้แค่รู้ นะครับแค่นั้นเอง มันก็จะสิ้นทุกข์สิ้นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ว่างได้วางได้ปลงได้ปล่อยได้ก็ผ่านพ้นไปได้ก็เป็นอิสระ นะครับก็เย็น ก็สงบ ก็สะอาดก็บริสุทธิ์ก็ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย รู้สังขาร นะครับรู้สังขาร เพราะว่าเรารู้ดีรู้ชั่วรู้บุญบาปรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้เขารู้เราก็คือรู้สังขารเมื่อรู้สังขารแล้วก็ เช่นนั้นเอง นะครับ ก็นิ่งได้เฉยได้หยุดได้เย็นได้ รู้สังขารด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับก็จะไม่ติดสังขาร นะครับ รู้สังขาร ไม่ติดสังขารนะครับรู้สังขารแล้วไม่เป็นกังวลไม่เป็นห่วงแล้ว ก็ปลอดโปร่งโล่งเบาสบายแล้ว รู้สังขารร้อนเย็นอ่อนแข็งนะครับมันจะเป็นสังขารหมดรูปธรรมนามธรรม รูปธาตุนามธาตุ รู้สังขารนะครับแล้วมันก็เกิดเองดับเอง มีเองหมดเองเจริญเองเสื่อมเอง ก็เลยไม่ต้องเป็นซะเองไม่ต้องไม่ตั้งไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาไม่ปรุงแต่งซะเองนะครับก็เลยไม่ตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่อง พฤติกรรมนิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณกรรมกิเลสวิบากสมมุติ นะครับฉะนั้นก็เลยรู้สังขารด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้สังขาร ก็เหมือนเรารู้สันดานนะรู้นิสัยนะมันก็เลยสบายปล่อยวางได้ไม่อะไรกับอะไร รู้สังขารด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ